ไม่รู้ไม่เห็นมีเลย
มึงซื้อมือสองก็ได้เพื่อนถ้ามึงอยากได้แบบอยากได้แบบ
ไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กูเห็นกูเห็นมัสแตงบางคันแม่งแบบแม่งมาแบบมือสองอะแม่งขับไม่ถึงหกเดือนเลย
Alarm bot out.
แค่หมื่นกว่าโล
เฮ้ยกลาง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 
แม่งก็แม่งราคาแม่งตกไปแล้วอะเหี้ยนั่นแหละกูว่าซื้ออย่างนั้นมันคุ้มกว่าอีกเอาจริง
ถ้าไม่ติดอะไร
Cutting
ๆเออถ้าไม่ติดเสียอะไรอ่ะเอาจริงๆแม่งโคตรคุ้มเลย
ถ้าไม่ติดทีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยไปบ้านเราตัวนึงบ้านเราตัวนึงขึ้นไปแล้ว
เอชอบ
เฮ้ยเหลืองเหลือง
ไปโว้
อยากได้หนึ่งเก้าหกเก้าอ่ะเพื่อนมัดแตงหนึ่งเก้าหกเก้า
ย
โอ้ยเต็มเลยตรงนั้นอ่ะ
ใช่อ่ะ
ที่จอมิกมันขับอ่ะอยากได้
อืมโอเคแล้วมันยังมีขายอยู่ไหมแล้วมันไม่มี
แต่สภาพน่าจะเละอยู่
มีอีกมีอีกมีอีกอ่ะ
ไม่ มือหนึ่งไม่มีหรอกมีแต่มือสองสภาพดี
แล้วทำไม
ๆหาซาก
แล้วทำไมเขาไม่ทำต่อวะถ้าเขาถ้ารู้ว่าคนชอบขนาดนั้น
Reloading.
thirty seconds left.
ไปทำรุ่นใหม่มันคลาสสิกแล้ว
อ่ะไอ้เหี้ยไม่ทำรถคลาสสิกบ้างเลยเท่
ไม่มันทำอะไรไหมมันไม่ทำนักคันหรอก
อ๋อ
จัดเลย
ไม่เอาเพื่อนไม่มีตังค์
เอไม่มี
บ้าเอ้ยไม่มีก็แย่แล้ว
เอามี
มันชอบตุ๋ยตัวนึงอ่ะ
ไอ้ว่าไง
จูจอยอ๋อมันยังอยู่ยิงสะกดไม่อยู่
กอไก่ขอไข่
หกห้าหกห้า
แค่
Spike spotted. Spike's here.
One enemy remaining.
นั่นแหละเหลือมันตัวเดียวแหละแยกเล่น
วายเสียเปล่ามือเดียวนะ
อ๋อโอเคขับร้อยหนึ่ง Cover going out. ก็ก็อยากบอกไงบางทีก็ปล่อยมือฟังเพลงอยู่ฟังเพลงแล้วมันอินก็ปล่อยมือ
ไอ้กู
โอ้ย
เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เป็น
กูกูเริ่มเป็นกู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 เริ่มเริ่มเล่นในเฮียคือกูไม่ได้เล่นหรอกกูแค่คือพวกไหลไม่อ่านเลย แต่ถ้าเป็นเพลงแบบก็มี
ใช้เนี่ยตรง
อุ้ยมาอีกแล้ว
มีอ่ะ
ครัว
มาอีกแล้ว
เฮีย
เสียหนา
รถมาติดตาเฮียกูไม่มีทุกวันนี้กูยังต้องใช้บลูทูธในการฟังเพลง
มีบลูทูธในตัวมัน
มีบลูทูธแบบลำโพงกับเพื่อน
ไอ้ไก่
ลำโพง
One enemy remaining.
ตรงไหนมีแต่
อะไรวะกูไม่เห็นใครเลย
มึงต้องต่อบลูทูธเองมาเปิดมีในรถ
ไม่มีพ่อรถรุ่นยี่สิบปีก่อนมีบลูทูธอะไรไอ้เหี้ย
ต้องมาสายต่อนะ
ไม่กูว่าใช้ลำโพงบลูทูธเนี่ยแหละปิดลำโพงแม่ง
เอาลำโพงไปวางในรถ
เออ มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็
Flawless.
เออ
ไม่ทำอะไรเลย
เอ้าผิดอัน
อ่าในช็อปไม่มีคนดู
ไปอยู่ไปอยู่
Barrier created.
เฮีย ขอสองคันกูจะไปสู้มึงยังไงแล้ว
You will not kill my. Return to
อะไร
One enemy remaining.
อะไรอ่ะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เห็นใครเลย
รับไม่รับไม่รับ
มาเอแน่เลย มาจริงด้วย
ไม่มาอีกแล้วการเดียนตรงนี้มีตัวหนึ่ง
มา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  เออ
มีเอมี
มีสองตัวอย่างน้อย
เอก็มี
บูม
รอบ
เสียงแข่งมิดปะวะ ช้าเรา
ฝั่งนู้นไม่มีตัวสโมกอะเข้าอย่างไรวะ
ขึ้นช้า
ก็รัดโง่เลย
กูเช็คตรงนี้ว่ะ แข่งแตกแล้วนะ
มีมีตัวหนึ่งการเดียนมี
อุ๊ยไอ้เหี้ยนะ อุ๊ย
มี
สไน
อืม คิวจอย ถึงว่ามันเล่นช้า กลางเต็มเลยกลางเต็มเลย
Thirty seconds left.
ออฟไม่ยิงไม่โดน ออฟยิงไม่โดน
Player
เก่งกับกูจังวะ
ตอนที่เรารักกัน
เอสแกนเอสแกน
เมื่อกี้มันก็ทำแบบเนี้ย ไม่เห็นกูหรอก แบบแล้ว ปล่อยวาง ปล่อยวาง เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เงียบไปเลยเงียบไปเลยเราเราระวัง
ไปเงียบ ไม่ได้ยิงเลย
ไปดรอปไปดรอป
อะไรครับพี่
เช็คทำไมอ่ะ
โอ้
ร้อยสี่สิบสี่
ถ้าไม่โดนขาแล้วตายไปแล้ว
Spike here.
มันก็ขา เดี๋ยว
มีประตูไปเด็ด
ตัวสอง
กูตายนะ
ปั่นมันแล้วทำไมมันมาตรงนี้
Last player standing.
ไม่โดนบอม
Cover going out.
Barrier created.
เช็คอีกแล้วเช็คอีกแล้ว
Enemy spotted.
อืม
Placing swarm grenade. Oh, you should run. Swarm grenade out.
อ่าอ้าว มีคนเก็บ ulti วิ่งแล้ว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 
ตัวเป็นตัว
Stealing sight.
เก็บเลยน่าเก็บ
ของตัวอยู่ไหนแล้ว
เข้าบีว่ะ
เข้าบีเข้าบี
Swarm grenade out.
มาด้วย
เข้าไปแล้วมั้งเข้าไปแล้ว น่าจะเข้าไปแล้ว
เดน่ารู้อ่ะเข้าไปยัง
น่าจะเข้า อยากรู้ไหมล่ะ
Shadows traveling.
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเลย
One enemy remaining.
มายังไงวะ
Cover going out.
ไม่เสียง
เอ
สแกนวะ
โอ้สาม
I am everywhere.
เดี๋ยวอยู่กูยิงไม่โดน
ไม่นะ
You thought you were safe.
เฮ้ยเฮ้ย
Nowhere to run!
Shadows traveling.
ช่วยช่วยช่วยบินโดรนว่ะ รับมันลูก
บีไม่มีเลย
ไปอยู่กลางก่อน
Here. Cover going out.
อุ้ย short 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 short
Gone.
ขอบคุณมาก
เข้า
ไม่หายตัว อุ้ยโอ้โหไอคิวจอยมันรอดมา
Placing sentry.
โอ้คิวจอยมีแต่กูอ่ะอืม
Thirty seconds left.
ไปบีแล้วมั้ง บีเนี่ย
Here.
ใช่ใช่ใช่
Cover going out.
อุ้ย
ไม่แอบ
Spike planted.
อุ้ย
ใช่เลย
Shadows traveling.
น้ำแข็ง กระสุนเยอะกระสุนเยอะ
Blinding.
ดีเลยมาว่ะ เฮ้ย
Last player standing.
Shadows traveling. Cover going out.
นี่บินโดรนเหรอ น้ำแข็งกลางนะ
Reloading.
ลงช็อต
เช็คกูว่ะเช็คกู
For you.
Feeling fence. Reloading.
ไอ้เหี้ย
Enemy spotted. Reloading.
เฮ้ย
Reloading.
เอ้า
Cover going out.
เดี๋ยวพี่ให้
เศษไง
Placing swarm grenade.
ไม่ผิดนะ
Enemy removed.
สัตว์ยิงได้ทันด้วย
วางดูแล้วครับดูแล้วครับประตูแล้วครับ
อยากให้มันมาช่วยบ่อย
อู้
Enemy spotted. Placing swarm grenade.
ไหนนะแบบหาตัวไม่เจออะ
ใหญ่
Cover going out.
ๆอ่าคือว่ามีประโยชน์
Shadows
เฮ้ยเอาดีเอาซีเอาซีเออเอาซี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 
They will
ระวัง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 อุ้ยเร็วรู้เร็วรู้
Nowhere to run!
อ๋อเก็บไว้
โอ้กูกำลังจะอังกฤษเลยอะโอ้เพื่อนไปชุบชุบอะไร มีคนมีคนติดว่า market ตัวหนึ่งแล้วก็บ้าน
เออมาช่วยหน่อยดิ
market หนึ่ง
อ่าฮะ
หมอ
One enemy remaining.
หมอไม่ไปแพนวะ
Attackers win.
แต่ assist เนี่ย
I will keep watch.